สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ออกแถลงการณ์บทลงโทษสำหรับสต๊าฟโค้ชที่ก่อเหตุและนักฟุตบอลที่ร่วมก่อเหตุในฟุตบอลซีเกมส์นัดชิงชนะเลิศกับอินโดนีเซีย โดยสต๊าฟโค้ชที่โดนแบนได้แก่ นายประสบโชค โชคเหมาะ ผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตู และนายมายีน หมัดอดัม เจ้าหน้าที่ และนายภัทรวุฒิ วงศ์ศรีเผือก โดยเจ้าหน้าที่ทั้งสามคนนี้จะโดนแบนเป็นเวลา 1 ปีจากสมาคม และนักเตะที่โดนแบนประกอบไปด้วย โสภณวิทย์ ลักญาติ ผู้รักษาประตู และนายธีรพัฒน์ เปืองนา ผู้เล่นตัวสำรอง พักการปฏิบัติหน้าที่ในการเข้าร่วมการแข่งขันในนามทีมชาติไทยทุกชุดเป็นเวลา 6 เดือน